ก็สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะเมื่อเช้าลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ เป็นใบตรวจคำชะโนดนะครับ ถ้าใคร ชอบหรือ ติดตามอยู่ก็เข้าไปรับชมได้นะครับ แอดลงไปแล้วนะครับตอนเช้า ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่2นะครับของวันนะก็จะเป็น ของลุ้นเจริญนะครับลุ้นเจริญก็มีข้อมูลอยู่2งวดนะครับแอดเพิ่งซื้อมาเนาะก็ยังไม่กระจ่างแจ้งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอสัก 3-4 งวดนะครับ ก็จับทางได้นะครับจับทางได้ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปมาดูคำเตือนสักนิดนึงคำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง แอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็ฝาก FC ด้วยนะครับ ท่านใดสนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ท่านใดจะเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องก็สมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับ ก็มาดูหน้าปกกันเลยนะครับสำหรับลุ้นเจริญเนาะลุ้นเจริญ หนังสืออีกหนึ่งเล่มนะครับที่เขาว่าแม่นนะครับแอดก็ไปจัดมาแล้วนะครับ ซื้อมาให้ FC ได้ดูกันนะครับ ก็ท่านใดสนับสนุนค่าหนังสืองวดนี้นะครับก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ก็ตัวเด่นนะครับงวดนี้เด่นที่7กับ8นะครับ7กับ8 3ตัว8 6 7นะครับ8 6 7ก็งวดที่แล้วจับคู่ไม่ผ่านนะจับคู่ไม่ผ่านแต่ตัวเด่นเขาผ่านอยู่นะครับลุ้นเจริญ7กับ4นะมาที่7เนาะ มี4 5 7นะ3ตัว ก็น่าจับคู่กันเนาะ7 7ก็พอดีเลยนะครับเข้าล่างเนาะ วันนี้7กับ8นะครับเด่น3ตัว8 6 7นะ8 6 7เอาสายแคปนะครับสายแคป สายแคปนะครับ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะใครไม่ชอบ ทำสไตล์นี้ก็ไม่ต้องมาดูนะครับ ให้คนที่เขาชอบมาดูนะสไตล์นี้ นี่นะครับแอดจับให้แล้วเนาะ เด่น2ตัว ให้เด่นที่7กับ9นะครับ7กับ9แอดไปจับเอาของพิมพ์ใจกับลูกทุ่งกองยาวมานะครับแล้วก็จ่าหนุ่มนะครับ3สำนัก ชนที่9นะครับชนที่9ก็งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ว แคปไว้นะครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าไปที่77นะครับ2เลขท้าย2ตัวนะครับ เข้าไปที่77เด่น4กับ7นะครับ4กับ7 นี่วิเคราะห์เลขท้าย2ตัวนะครับ ขาดไม่ได้ครับ6 7 8 9นะครับ ก็ชนที่7พอดีเนาะ ชนที่7พอดีนะครับ วันนี้นะครับ ชนที่7กับ9นะครับชนที่7กับ9วิเคราะห์รางวัลที่1นะครับ7 8 9เนาะ7 8 9นะครับวันนี้วันที่แล้ว6 7 8นะครับเข้าไป2ตัวเลยนะครับ มาที่7ที่8เนาะ อาจจะเลอะหน่อยนึงแอดใช้หมึกเนาะ ก็มาตามกันต่อครับมาตามกันต่อ อันนี้แอดก็จับคู่ไว้ให้นะครับ จับคู่กับลูกทุ่งกองยาวนะครับก็จะได้70 72 76นะครับ90 92แล้วก็96นะครับ นี่เขาก็เดินดีนะครับถ้าไม่ชนก็จับคู่เลยนะครับ ก็จะเหลือ72 92นะครับ76 96นะครับ4หางนะครับ4หางเนาะ เหลือ4หางนะครับ72 92 76 96นะครับก็เหลือแค่นี้เนาะ70ไม่มี90ไม่มีนะครับ สายดับนะครับสายดับ ดับ10หน่วยนะครับ8เนาะข้างบนจานเป็นสี เด่นชนดับให้เลือกเด่นนะครับ มาที่ VIP นะ VIP ลุ้นเจริญ VIP นะ เจริญ VIP งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะลุ้นเจริญ VIP 8 ไปอยู่ที่หลักหน่วยบนนะครับให้เด่น4กับ8นะจับคู่ไม่ผ่านนะจับคู่ไม่ผ่าน2ตัวนะครับเด่น6 7 8นะมาที่7เนาะ6 7 7นะครับ จับคู่ก็ไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ รางวัลที่1นะครับ ให้1กับ8นะครับมาเข้าที่8 7นะครับ8 7สายแคปนะครับ สายแคปนะครับ ออกมาที่สายแคปเนาะ ไปต่อนะไปต่อ ใครไม่ทันก็หยุดวิดีโอแล้วแคปเอานะครับ สำหรับสูตรนี้ครับสูตรลุ้นเจริญนะลุ้นเจริญ งวดที่แล้วนะครับ1กับ9นะครับ1กับ9เข้าคู่โต๊ดนะครับ97เสียดายนะครับ697เนาะ ถ้าเป็น897นี่ ได้3ตัวเลยนะครับเข้าคู่โต๊ดนะครับ97สายแคปนะครับ สายแคปสายแคป ไปกันต่อนะไปกันต่อ ยี่ปัวล่างนะงวดนี้ไม่ให้มานะงวดนี้ไม่ให้มา ปัจจัยรวยนะครับ7กับ2นะ7กับ2งวดที่แล้วเขาให้มานะเข้าเต็มๆเนาะ ยี่ปัววิเคราะห์ล่างนะ แต่จับคู่ไม่ผ่านนะแต่3ตัวมา1ตัวนะ FC ท่านใดถามหานะครับก็มาหาได้นะครับ แต่งวดนี้เขาไม่ให้มานะครับ ปัจจัยรวยนะครับ589นะครับ เข้าที่87นะครับเข้าที่87มาดูที่นี่นะครับจ่าหนุ่มเนาะเด่นล่าง3ตัวมา1ตัวนะครับ479นะครับเข้าไปที่77เนาะงวดที่แล้ว แคปก่อนนะครับ แคปก่อนนะปัจจัยรวยเนาะ เพิ่งตามนะเพิ่งตาม ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ ใครไม่ทันก็หยุดวิดีโอแล้วแคปนะครับ สำหรับจ่าหนุ่มเนาะจ่าหนุ่ม วันนี้379นะครับ379 2วันที่แล้วเข้าไป เด่นล่างเนาะ3ตัวมา1ตัวนะเข้าไปที่77นะเดินดีนะของจ่าหนุ่ม เอ็ดไปดูย้อนหลังให้แล้วนะก็หลุดบ้างนะแต่ว่าก็เดินดีกว่าเขาอะ วันนี้ไอ้4งวดที่แล้วให้479นะมาที่7วันนี้ให้379นะ มาที่หน้าปกหลังนะครับหน้าปกหลังงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับ งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ37 27 07นะมา77แล้วก็8778นะครับ ใส่แคปไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับฝาก FC ใหม่ FC เก่าช่วยดูโฆษณาให้แอดด้วยนะครับ ฝาก FC ใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ ข้อมูลดีๆเด็ดๆกันต่อไปนะครับ ก็ฝาก FC เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ